คนที่ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์จะรู้สึกว่าฟิลเลอร์อันตรายใช่ไหมครับ จริงๆแล้วฟิลเลอร์ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับ ฟิลเลอร์แท้จะเป็นการฉีดตัว hyaluronic acid หรือ เอช เอ ซึ่งเป็นสารที่มีอยู่ในผิวหน้าคนเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งพวกนี้สามารถสลายได้เองตามธรรมชาติครับ ส่วนในกรณีที่เห็นเคสว่าฉีดแล้วตาบอดเกิดจากการที่ฟิลเลอร์หรือ เอช เอ หลุดเข้าไปอุดเส้นเลือด retina artery หรือเส้นเลือดที่เลี้ยงจอประสาทตานะครับ ส่วนกรณีที่ฉีดแล้วเป็นก้อนเกิดจากการฉีดผิดชั้น หรือการใช้เนื้อฟิลเลอร์ที่ผิดชนิดนะครับ การป้องกันปัญหาต่างๆนะครับ สามารถป้องกันได้โดย หนึ่ง เราต้องรู้ anatomy ต่างๆของใบหน้าและเส้นเลือดบนใบหน้านะครับ สอง การใช้เข็มทู่จะเป็นการป้องกันเส้นเลือดบาดเจ็บ สาม การป้องกันการฉีดเป็นก้อน คือเราต้องฉีดให้ถูกชั้น และเลือกเนื้อฟิลเลอร์ให้ถูกชนิด เพราะฉะนั้นถ้าแพทย์ที่มีประสบการณ์จะสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้อย่างปลอดภัย และดูเรียบเนียนดูเป็นธรรมชาติครับ คือฟิลเลอร์ที่หมอใช้เป็นประจำนะครับ หมอใช้ตัว Belotero นะครับ Belotero เป็นฟิลเลอร์แท้จากสวิตเซอร์แลนด์ มีเนื้อที่หนาแน่นและยืดหยุ่น เวลาฉีดจะดูเรียบเนียนดูเป็นธรรมชาตินะครับ เหมาะสำหรับการเติมเต็มร่องลึกและการปรับรูปหน้าครับ